นี่คือการเตรียมตัวเข้าสู่ฤดูหนาวของยุโรปเหนือนะคะ ก็เริ่มสั่งซื้อฟืนนะคะ ก็เราจะเก็บไว้ทุกที่ที่มันไม่โดนหิมะไม่โดนฝนนะคะ ก็ทั้งโรงจอดรถและก็บริเวณนี้แล้วก็ห้องนี้ด้วยนะคะ ก็จัดไว้ เพราะว่าไม่มีใครรู้ค่ะว่าหิมะจะมากน้อยนะคะ แล้วดิฉันก็เชื่อสามี สามีบอกว่าการที่ใช้ฟืนเนี่ยมันถูกกว่าใช้ไฟฟ้าจริงๆ บ้านดิฉันมี 3 ระบบนะคะ ระบบที่เอาความร้อนขึ้นมาจากใต้พื้นดินกับระบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็ระบบใช้ฟืนก็เราจะเปลี่ยนสับเปลี่ยนกันนะคะ แล้วก็ลุงนี่เป็นคนรอบคอบดิฉันก็รอบคอบกว่าลุงตรงที่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงเพิ่งจะออกจากฤดูร้อนนะคะ ยังไม่ออกด้วยซ้ำไปนะ เราก็เริ่มซื้อนะคะ แล้วค่อยๆขน ค่อยๆขนมาเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่า1 season น่ะเราจะใช้วันละ2กระสอบใช่ไหมคะ2กระสอบเราก็บวกลบคูณหารไปเลยหลายเดือนหน่อยนะคะก็อาจจะเผื่อสัก3กระสอบ3ถุงขนาดนี้นะคะ เราก็จะเผื่อเป็นวันละ3ถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะความหนาวที่โหดอะไม่มีใครบอกได้นะคะว่าปีไหนหิมะมากหิมะน้อยความหนาวมากความหนาวน้อยไม่มีใครบอกได้เลยนะคะ ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามีพยากรณ์อากาศหรือเปล่าแต่ลุงไม่เคยบอกเรื่องนี้เลย รู้แค่วันต่อวันว่าวันอีกวันสองวันเนี่ยฝนจะตกแดดจะออกเขาจะคุยกันเรื่องดินฟ้าอากาศนะคะ และดินฟ้าอากาศเนี่ยสำคัญนะคะในสวีเดนเป็นการวางแผนอย่างเช่น เรารู้ว่าฤดูหนาวจะมาถึง และเราก็ต้องเผื่อว่าวันใดที่ไฟฟ้าดับ เราก็ยังอยู่ได้นะคะ แล้วก็วางแผนกันสนุกมากกับการวางแผนนะคะ และดิฉันลุงเป็นคนออกเงิน ดิฉันเป็นคนออกแรงค่ะ ดิฉันเป็นคนขนเองทำเองถามว่าอ้าวแล้วผัวไม่ช่วยเหรอตรงนี้แกเข้าไม่ได้นะคะ แกเข้าได้แกขึ้นได้แต่เฉพาะที่ที่กว้างๆนะคะ ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรใต้ของห้องฤดูร้อนนะคะ ใต้ของห้อง sommer แล้วก็ห้อง sommer เราก็วางไว้เต็ม อันนั้นลุงทำได้ไอ้ที่เตี้ยๆดิฉันทำเองนะคะ ก็ถ้าเต็มตรงนี้แล้วก็ขึ้นไปข้างบนต่อนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าการที่ดิฉัน กับลุงกับคุณลุงเนี่ย วางแผนเราสนุกกันนะคะสนุกว่า เอ้ย ฉันจะขนเที่ยวละ3ถุงนะคะรถฉันขนได้10รถคนนั้นคนนี้ขนได้20อะไรกันประมาณนี้ก็จะ ค่อยๆทำอะค่ะ ค่อยๆทำเมื่อก่อนนี้ เราไม่ได้วางแผนกัน เราไปซื้อใกล้ๆตอนที่ หนาวโอ้โหทุกคนโอ้ย เคยมีคลิปค่ะทุกคนแล้วปิดคลิปไปแล้วนะคะ เหนื่อยมากแต่ก็ทำได้แต่ก็แบบสบายมากอะชิลๆนะคะชิลๆสบายๆแต่มันก็ไม่ได้สบายขนาดนั้นสู้ทำค่อยๆทำแล้วก็ วางแผนเลยว่า อาทิตย์หนึ่งขน3ครั้ง3ครั้งก็อะไรนี่ติดผมนะคะก็ไอ้นี่แหละเปลือกไม้นี่แหละ3ครั้งก็ 3ครั้งก็ได้30กระสอบ หรือบางทีก็ได้มากกว่านั้นนิดหน่อย ก็จะเต็มที่แล้วก็จะชิวๆครั้งหนึ่งก็10กระสอบก็ เล็กๆนะคะ คือการอยู่ยุโรปเหนือปัญหาคืออากาศเย็นจัดนะคะอย่างอื่นก็ไม่มีแล้วชอบไฟค่ะลุงนี่เขาเป็นคนที่เช็คทุกบาททุกสตางค์ราคาเท่าไหร่ต่อมินะเขาเช็คหมดเลยนะเขาเช็คทุกวันเลยนะมันมีเว็บไซต์ให้เช็คว่าไฟนี่ใช้ไปเท่าไหร่วันเฮ้ยที่นี่นะ ไฟขึ้นราคา หน้าหนาวไอทีหน้าร้อนมึงลงราคา เอาเข้าไป นะคะหน้าหนาวนี่เราต้องใช้ไฟเยอะเพื่อทำอุ่นเขาเรียกว่าอะไร element อะ element ภาษาอังกฤษกูก็ลืม ฮีเตอร์ ฮีเตอร์ที่ทำจากไฟฟ้าเนี่ยมันถ้าเกิดเวลามันแพงเนี่ยขึ้นราคาเนี่ยคุณเปลี่ยนใช้เป็นอย่างอื่นไม่ได้คุณก็ต้องใช้ไฟฟ้าถ้าคุณมีแบบ ไฟฟ้าอย่างเดียวนะคะไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็การลงทุนที่ติดตั้งเตานะคะเป็นการลงทุนที่แบบว่า ลุงบอกว่าโอ้โห เป็นการลงทุนที่ฉลาดมาก ดิฉันไม่รู้จริงหรือไม่จริงนะคะเพราะลุงไม่ค่อย ดิฉันก็ ไม่รู้อะไรอ่ะพูดกันตรงๆดีกว่าเราไม่รู้อะไรเพราะลุงเขาเช็คทุกบาททุกสตังค์ใช่ไหมลุงเขาเป็นคนจ๋า
Jag ska åka och köpa snus.
Jag kan gå med det.
Ja, vad ska du göra?
Jag, du, vad du går till där kum, Coop.
Ja.
Jag vet inte, jag kan gå med det. You låsa dörren? Inte?
Nej.
Och kan jag går inte, jag vill låsa inte the dörren. Du kan gå. Går. อ่ะเขามาบอกว่าเขาจะไปซื้อ snus นะคะซื้อ snus คือสามีดิฉันไม่ได้สูบบุหรี่มานานแล้ว แต่คนสวีเดนก็ใช้ snus ตรงนี้นะคะเป็นแบบ นับถือไม้ที่นี่จริงๆนี่ร้อยกว่าปีแล้วนะทุกคน100 กว่าปีแล้วแต่ดิฉันทำให้มันใหม่ได้นะด้วยการทาน้ำมัน แต่ข้างบนก็ทาอยู่แล้วค่ะก็เลยไม่เท่าไหร่ นะโอ้โหคานใหญ่มากอยากให้เห็นคานตรงนั้นน่ะนี่เป็นไม้เป็นซุงเลยนะคะทุกคนดำๆที่คุณเห็นนั่นน่ะ ท่อนซุงใหญ่ๆเลยนะ ที่นี่แบบไม้โบราณดีจริงๆทุกคน ไม้โบราณดีมากนะคะก็คุยให้ฟังไม่มีอะไรหรอกเหงา ถ้าเหงาแล้วมีโซเชียลคุยให้พวกคุณฟัง คือใครฟังก็ฟังไม่ฟังก็ไม่ว่ากันนะคะเพราะมันมีข่าวสารโน่นนี่นั่นแต่ใครอยากจะคุยแบบสบายๆเอ้ยเตรียมตัวมาอยู่ยุโรปยุโรปเหนือเป็นยังไงน้องๆรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ก็คือหนาวไม่มีอะไรมากหรอกแต่ว่าถ้าใส่เสื้อผ้าสบายแล้วเนี่ยมันไม่มีปัญหาแต่ดิฉันวางแผนกับบ้านหลังใหญ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะว่า ถ้าวันหนึ่งไม่มีลุง ดิฉันจะขายบ้านหลังนี้นะคะแล้วก็ซื้อบ้านใหม่ แต่ไม่ใช่พอโอ้โหแกตุยปุ๊บขายปั๊บยังไม่ใช่นะคะดิฉันจะคุยกับ คือเราคุยกันเรียบร้อยแล้วว่าสมบัติเนี่ยแบ่งกันคนละครึ่งทุกอย่าง ทุกอย่างเราแบ่งกันคนละครึ่งหมายถึงว่ามีบ้านมีเงินอะไรเงี้ยแบ่งกันคนละครึ่งลุงเขาก็ ดิฉันแหมเขาเลี้ยงเรามาขนาดนี้แล้วนะ ตายแล้วดูสิ ก็ อ่ะทุกคน บ้านหลังนี้เป็นบ้านใหญ่เพราะฉะนั้นการใช้ฟืนมันยิ่งเยอะ แต่ถ้าเรามีบ้านหลังเล็กๆนะคะก็คือดิฉันก็ไปดูคนที่เขาอยู่บ้านหลังเล็กๆเป็นแบบแนวกระต๊อบอะ แนวกระต๊อบของที่นี่ก็ไม้เป็นซุงใหญ่ๆใหญ่ๆขึ้นไปเลยนะ ก็อาจจะซื้อแบบนั้นพอ ถ้าลุงยังมีชีวิตอยู่แล้วลุงเขารู้เวลาที่เขาจะตุยเนี่ยลุงเขาจะช่วยซื้อคุยกันเรียบร้อยแต่ถ้าลุง ไม่รู้เวลาดิฉันจะบอกว่าดิฉันจะรอจนกว่าที่ได้บ้านแล้วดิฉันก็จะขายบ้านนะคะก็คือจะขายบ้านเพื่อจะไปอยู่หลังให้มันเล็กลงให้เท่ากับพอดีตัวตัวคนเดียวอยู่ใหญ่นะคะ งานทั้งนั้นเลยค่ะนะคะเพราะบ้านนี้อย่าลืมว่าเขาสร้างมาเพื่อลูกเขา5 คนนะ2 ผัวเมียกับลูก5 คน แล้วก็สวนเสิร์ชโอ้ไม่พูดละนะคะเอาเป็นว่าทุกอย่างต้องมีการวางแผนเกิดขึ้นนะคะก็คุยให้ทุกคนฟังว่าดิฉันก็ตอนนี้ก็อายุ58นะย่าง58อ่ะ57เต็มไปละ แต่กำลังวังชายังดีแต่ไม่ประมาทนะคะการวางแผนนี่คือการไม่ประมาท หลายคนประมาทกับชีวิตเอ้ยไม่เป็นไรอะอย่างนั้นอย่างนี้นะผัวยังแข็งแรงเรายังแข็งแรงดิฉันก็บอกให้ลุงอะช่วยแผนด้วยว่าถ้าฉันกูตุยฉันตุยก่อนเธอเธอจะทำยังไงลุงบอกหยุดแผนหยุดแผนเลยเขาบอกงี้ เฮ้ยแกนางบอกว่าจะตุยตามอ่ะแล้วแต่นางเหอะฉันไม่สนใจฉันต้องตุยไม่ตุยไม่ตุยถ้าเขาตุยก่อนเราก็จะดำเนินชีวิต ลดไซส์ลดขนาดนะคะมาเพราะว่าเรารู้ทุกอย่างแล้วตอนนี้ไม่ทุกอย่างอะรู้แค่ว่าเราต้องจับจ่ายอะไรบ้างที่สำคัญของชีวิตการอยู่ในยุโรปคือพลังความร้อนค่ะนะ โอเคนะคะบ๊ายบายแล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ ก็แค่บอกว่าอายุ แหมภูมิใจในตัวเองจังเลยอ่ะความภูมิใจในความ อึด ถึก ทนอายุ58ย่าง58แล้วค่ะนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน58ครึ่งแล้ว นั่นหมายถึงเรา57ครึ่งนั่นคือ อีก6 เดือนข้างหน้าต่อไป58เต็มบ๊ายบายนะคะ